Wow.
สวัสดีครับพี่น้องมาทักทายกันนะครับ วันนี้มาสรุปผลงานการเทรดคู่เงิน EUR USD นะครับ วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ วันสิ้นเดือนนะครับ ผลงานก็ยังชนะตลาดต่อเนื่องนะครับ ด้วยการทำกำไรได้ 1,500 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าใครที่สนใจนะครับ อยากเทรด
Wow.
แบบนี้หรือว่าอยากได้มากกว่านี้ หรือเทรดมาแล้วยังไม่เคยได้ถอนเงิน หรือเทรดมาแล้วพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดนะครับ ก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะครับ มีคอร์สออนไลน์ มีความรู้ที่จะสนับสนุนท่านนะครับทำให้ท่านเทรดได้แล้วได้เงินใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การหาเงินออนไลน์ในช่วงนี้ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการเทรดตลาด Forex นะครับ เป็นตลาดที่น่าสนใจน่าที่จะศึกษานะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก็ลองมาศึกษาดูแล้วก็จะรู้ว่าไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับ สามารถทำงานอยู่ที่บ้านโดยใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีเงินทุนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็บวกความรู้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือมีความคิดที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคต
Wow.
ต้องการสร้างอนาคตนะครับ ผลงานก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยให้เทรดสร้างชีวิตสนับสนุนท่านนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเรียนออนไลน์ เป็นคอร์สโปรโมชั่นคอร์สพิเศษนะครับ ในราคาพิเศษ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆในการเทรดตลาด Forex ตลาดเงินตราทองคำคู่เงินนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ